สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับของออนไลน์นะครับผม จะเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ของออนไลน์นะครับ ทั้งหมดนี้1,000 กว่าบาทนะครับ พันต้นๆนะครับผม เป็นสายไฟนะครับ สาย AC นะครับผม กันกระแทกนะครับผม มีทั้งหมด ที่ระบุไว้5เส้นนะครับผม 1 2 3 4 5
Okay.
6โอ้เขาแถมมา1เส้นนะครับผมปกติ มันเป็นชุด5เส้นนะครับผมเขาแถมมา1นะครับ ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่แถมนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผม อ๋อส่วนตัวนี้เป็นแรมครับผม ตัวนี้8จิกบัต 1333นะครับผม
Okay.
ดูแล้วไม่ใหม่นะครับ อ๋อเป็นมือสองนะครับผม เป็นมือสองนะครับผ่านการใช้งานมาแล้วครับ เนี่ยมีรอยนะครับ
Okay.
ผ่านการใช้งาน ก็ถือว่าโอเคครับเดี๋ยวลองใช้งานดูครับ2ชิ้น ในชิ้นสุดท้ายนะครับ
Okay.
ชิ้นสุดท้ายครับ โบราณนี้แพ็คมาดีนะครับ โอ้ ตัวนี้เป็น buzzer นะครับผม ร้านนี้แถม CPU มาให้ด้วยนะครับ เป็น Core i3 3220 นะครับ 3 3 2 2อ๋อแต่เป็น ตัวเก่า เป็นตัวเก่านะครับผม เป็นตัวเก่านะครับผม แต่ก็ยังดีครับที่แถมมานะครับ
Okay.
ขาก็โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่ i5 2400 นะครับผม G1610 ตัวนี้ ผ่านไปครับ อันนี้เพนเทียมนะครับผม มีหลายตัวครับ ผมเปลี่ยนมาหลายตัว เดี๋ยวเราจะดูตัวที่สูงสุดนะครับ
Okay.
อ๋อ ตัวนี้เมนบอร์ดคนละรุ่นนะครับ X3430 อ๋อ เมนบอร์ดไม่ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ไม่ตรง ตัวนี้ก็ไม่ตรง ตัวนี้ตัวที่แถมมานะครับ i3 3220 i3 2100 ตัวนี้540ไม่ตรงนะครับ ตัวนี้ไม่ตรง แยกออก i3 i3 21โอ้เยอะครับ i3 เยอะ ไม่ตรง น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ นี่ครับ i5 2500นะครับผม เราใส่ตัวนี้นะครับ วิธีการก็จะดูตรงนี้นะครับ
Okay.
ดู mark นะครับผม นี่ครับ ข้างๆจะมี mark สองข้างนะครับ ใส่เข้าไปครับ แล้วก็วางลงนะครับ ใส่ตัวนี้เกาะยกขึ้นนิดนึงครับ ยกขึ้นนิดนึงแล้วก็กดลงนะครับ เอามาเกาะ
Okay.
เรียบร้อยครับ แล้วก็ใส่ซิลิโคน ครับผม เดี๋ยวไปหาพัดลมนะครับ ได้มาแล้วครับ พัดลม CPU นะครับ นี่ครับ ยกชุดเลยนะครับ ฐานหลังนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวเราทำความสะอาด มาดูเมนบอร์ดด้านหลังนะครับ แบบนี้ติดหัวน็อตนะครับผมต้องอีกแบบหนึ่งนะครับ
No.
แบบนี้นะครับ
Okay.
อ๋อใช้ได้นะครับ ใช้ได้ครับ ใส่ตัวล็อกเข้าไปครับ โอเคเลยครับ โอเคเลยครับ นี่ครับ เราไปใส่ซิลิโคนกันนะครับ ซิลิโคนแป๊บหนึ่งครับ
Okay.
นี่ครับ ผมใช้กระดาษไปเลยครับ กระดาษแข็งนิดนึงนะครับ นี่ เอาง่ายๆเลยนะครับ ปาดไปเลยครับ ปาดบางๆพอนะครับ สูตรใครสูตรมันนะครับผมตัวนี้ครับ เอาให้เรียบนะครับ เรามาปาดตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อ๋ออันนี้มัน หมดอายุแล้วครับ เดี๋ยวล้างออกนะครับผม แข็ง ถ้าแข็งใช้ไม่ได้นะครับ ขูดทิ้งเลยครับ ขูดทิ้งไปเลยครับ ใส่ใหม่
Okay.
ใส่ไปใหม่เลยนะครับ เรียบร้อยฮะ ทีนี้ ดูตำแหน่งสายพัดลมนะครับ
Okay.
สายพัดลม4พินนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ แบบไหนสวยครับ แบบนี้ไม่ถึง แบบนี้ก็ได้ครับ แบบนี้นะครับ โอเคครับ ค่อยๆขันนะครับ ขันแค่ตึงๆก็พอนะครับ
Okay.
ตรงข้าม แล้วอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ขันไปทีละนิดนะครับผม แค่ตึงมือก็พอนะครับ เดี๋ยวบอร์ดจะโก่งนะครับผม อีกอย่างไม่ใช่บอร์ดใหม่นะครับเป็นบอร์ดเก่า นี่ครับส่วนใหญ่บอร์ดจะแอนนะครับถ้าเป็นมือสองเนี่ย จะแอนมาแล้วนะครับ แอนฝั่งนี้นะครับที่สะพานโค้งนะครับ ต่อไปใส่แรมครับผม แรมขา ตัวนี้ใกล้ตัวนี้ยาวนะครับผม ใส่ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับมันจะเขียนบอก สล็อตที่1สล็อตที่2นะครับเขียนหลังเมนบอร์ดนะครับ เราใส่ที่สล็อตในนะครับผม กดลงไปพร้อมกันเลยนะครับนี่ครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาใส่ supply กันนะครับ
Okay.
ตัวนี้300วัตต์ ใส่300วัตต์ก็น่าจะพอครับเพราะว่า ผมจะใช้เป็น onboard นะครับ
Okay.
ใช้แค่เล่นเกมไม่ใช่ครับเล่นเกม ไม่หนักมากนะครับผม300วัตต์ Supply นะครับเดี๋ยวลอง test บอร์ดก่อนนะครับผม
Okay.
ไฟเลี้ยง4 pin นะครับผม แล้วก็ตัวใหญ่นะครับ16 pin นะครับผม จำมันหลุดนะครับ ใส่อย่างนี้นะครับจำมันหลุด ปุ๊บ ตัวนี้ผมจะลองแค่เปิดติดก่อนหรือเปล่าครับ เรามาเช็คบอร์ดก่อนว่าเปิดติดหรือเปล่านะครับผม ลอง port การ์ดจอดูก่อน onboard ดูก่อนนะครับ เสียบ supply ครับ
Okay.
เมนบอร์ดไม่มีไฟนะครับลองกดเปิดดู ปึ๊บเปิดเครื่องนะครับ จะรอ detect แป๊บนึงนะครับ พัดลมหมุนเร็ว ไม่น่าจะติดครับถ้าพัดลมหมุนเร็วอ๋อติดแล้วครับ แต่จอไม่ขึ้นนะครับผม รอ detect แป๊บนึงครับ รอ reset แป๊บนึงครับ ลอง reset รอบต่ำแล้วครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ เปิดไมค์ครับ เดี๋ยวลอง buzzer มาใส่นะครับ เอา buzzer มาใส่ ไม่มีเสียงครับ จอไม่ติดนะครับผม เดี๋ยวลองดู ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวลอง ถอดถ่านไบออสก่อนนะครับ จ้ำขั้วแบตนะครับ ใส่ไปใหม่ครับ เปิดเครื่องครับ ลองดูครับ ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนแรมดูนะครับ
No.
เดี๋ยวลองเปลี่ยนแรมดูก่อนนะครับ แรม8ไม่ติดเดี๋ยวลองแรม2จิกดูก่อนนะครับ เปลี่ยนแรมดูนะครับ เปิดติดนะครับ เปิดติด เปิดติดครับผมแต่ขึ้น 99 นะครับผม นี่ครับ ขึ้น 99 นะครับผม ขึ้น 99 ครับเดี๋ยวมาดูวิธีแก้ไขนะครับ ปิดก่อนนะอันดับแรกปิดก่อน
Okay.
ตัวนี้ผม ลองถอดแรมออกนะครับ ถอดแรมออก
Okay.
เปิดเครื่องครับเปิดไฟ เปิดเครื่อง ผมลองเปลี่ยน CPU แล้วครับ CPU ก็ไม่เสียนะครับใช้ได้หมดเลยนะครับ ถอดแรมออก ติด ติดติดดับดับนะครับแล้วก็มีเสียงถามหาแรมนะครับ ตีดตีดนะครับเป็นบางเนี่ยดังแล้วครับ ตีดตีดตีดนะครับผม พอเราใส่แรมนะครับเราลองใส่แรม ใส่แรมเข้าไปนะครับ เปิดเครื่องครับ ต้องขออภัยนะครับกล้องผมมีตัวเดียวนะครับขึ้น 99 ครับผมขึ้นที่จอขึ้น 99 เดี๋ยวเรามาเช็คใหม่อีกทีนะครับ ผมลอง เคลียร์ไบออสคีบฐานแล้วนะครับก็ไม่หายนะครับ เนี่ยผมมาดูจัมตัวนี้นะครับจัม เนี่ยครับจัมคู่นะครับ แต่สัญลักษณ์มันจะเขียนขีดเป็นแนวนอนนะครับ ทีแรกเขาจำมาจำคู่นะครับ จำคู่ยาวนะครับคู่ยาว นี่ผมจะจำคู่เฉียงนะครับสลับข้างครับผม สลับเป็นข้างนี้นะครับจากแบบนี้นะครับหมุนมาเป็นแบบนี้นะครับผม ปึ๊บ ลองเปิดเครื่องนะครับ ถ้ามันดังตีดแสดงว่าใช้ได้นะครับ เสียงพัดลมปั่นแล้วครับติดแล้วครับ
Okay.
ขึ้นแล้วครับผม ครับผมแสดงว่าทางร้านจัมตัว jumper มาผิดนะครับผมใส่จัมมาผิด เดี๋ยวเราลองกด F2 นะครับ F1 ก่อนก็ได้ครับ F2 เป็นการโหลดนะครับ F1 เป็นการเซต BIOS นะครับ นี่ ติดแล้วครับ อ๋อเข้าได้นะครับผม เข้าได้ เปลี่ยนวันที่1เดือน1นะครับผม2009นะครับเพราะนี้ผมเซต ผมไปคีบขั้วถ่านนะครับผม ใช้งานได้ครับบัต333นะครับ ตรงนะครับ โอเคครับ ก็น่าจะซ่อมมานะครับ เพราะว่า เนี่ยครับ CPU ที่เขาแถมมานะครับรอยขัดหน้าคอร์ดแท็กนะครับ ขัดมาหลายรอบแล้วครับผม อาจจะมีปัญหาครับตัวนี้มันขายถูกนะครับ ขายถูก ครับเดี๋ยวเราลองมาใส่แรมทางร้านที่ผมสั่งมานะครับ ที่ผมสั่งมา ตัวนี้แรม8นะครับลองเทสดูนะครับ เปิดเครื่องครับผม ติดไหมครับ ตัวนี้มันต้อง detect แป๊บหนึ่งนะครับ
Okay.
อาจจะ restart 2รอบ F2 ติดเหมือนกันครับ ครับรอดตายครับผม รอดตายครับ ติดแล้วครับ รอดตายแล้วครับผม เดี๋ยวผมลองใส่ SSD ดูนะครับ
Okay.
ลองใส่ SSD นะครับผม นี่ครับตัวนี้มี Windows อยู่นะครับใส่ SSD นะครับมาลองใส่กันครับ กล้องมีตัวเดียวนะครับขออภัยนะครับหมุนไปหมุนมานะครับผม เขียน1 2 3 4เรียงกันมาเลยนะครับ1 2 3 4นะครับ ดูแถบดีๆนะครับใส่ไปเลยครับ ต่อไปเป็น ใส่สายสีเหลืองออกนอกนะครับผมสีเหลืองออกนอก เนี่ยครับสีเหลืองออกมาข้างนอกนะครับ
Okay.
ครับเปิดเครื่องครับผม เปิดเครื่องครับ เข้า Windows ได้นะครับผม ครับรอบต่ำแล้วครับผมเซต พัดลมนะครับ
Okay.
จะได้รอบสูงมากเลยนะครับ เป็นการเหนื่อยนะครับ รอบเร็วมากนี่ผมปรับให้มันต่ำลงนะครับ เซตใน BIOS นะครับผม ตอนแรกมามันรัน 75% ครับมันเร็วไปนะครับ ตอนแรกว่าจะส่งเคมนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเซตได้แล้วครับผม เป็นกับตัวนี้นะครับตัว jumper นะครับ ใส่มาผิดนะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นการประกอบใส่โต๊ะคอมนะครับ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ